สบายดี สบายดี FC บ่าวแพงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สบายดี ยามสวยๆ พี่น้อง นี่ครับ ยายอ้วน บ่าวแพง บ่าวแสง ลุงบ่าวแพงเนาะ พ่อบ่าวแพง กันมาตัดไม้ออก ตัดไม้ออกแต่ฮ่องพี่น้อง สิจกหนอง หรือว่าสิขุดบ่อนั่นเองพี่น้อง ขุดบ่อน้ำ บ่อปลา สบายดีทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ โอ้ กะปอม ลุงบ่าวแพงก็มาเฮ็ดซอยเนาะ หลาน ยายอ้วน บ่าวแสง พ่อบ่าวแพง พากันตัดไม้สนั่นอยู่ เสียงปอกแป๊กปอกแป๊กเนี่ย จกหนองนี่พี่น้อง จกหนองใส่ฮ่องเลย ลาบ ปีใดแล้งพี่น้อง เฮ็ดนาก็จะง่าย สูบน้ำขึ้นแต่หนอง นี่สิตัดฟืนไว้ลงเตา ตัดออก สิจกนี่เลยพี่น้อง เอารถมาจกลง จกในฮ่อง ยายอ้วน เอาเหล็กตัดมาตัดไม้
สวัสดีพี่น้อง มาเด้อ ลุยป่าลุยสวน
ตัดกกไม้พี่น้อง ตัดออก อันนี้ก็เฮ็ดฟืนลงเตาพี่น้อง คันสิจกถิ่มเลย ก็เสียต้นไม้ซื่อๆ พี่น้อง ก็เลยพากันมาตัด ยายอ้วนตัด
สบายดีพี่น้อง ยามเช้าๆ 7-8 9 โมง มาลุยป่าพี่น้อง ตัดไม้ออก
ตัดไม้ออกแต่นาพี่น้อง จกหนอง จกต่อหนองเก่าขึ้นมานี่พี่น้อง หนองที่บ่าวแพงสูบน้ำ กกเหมือดนี่มีหนูเด้
อยากได้หนองปลาพี่น้องเอ้ย พอได้น้ำ ดำไฮ่ดำนา จกหนองก็เลยตัดไม้ออก
ปีได้แล้งพอได้สูบน้ำ
พอได้สูบน้ำ จกหนองก็บ่ได้มีเงินพี่น้อง เอาควายตุบ บ่มีเงินจ่ายก็เลยเอาเป็นควายพี่น้อง
มีเงินนะพี่น้อง เอาควาย
เอาควายตุบกับหนองเลย
เอาควายให้เขาเจ้าพี่น้อง แล้วเขาเจ้าก็มาจกหนองให้
บ่มีเงิน ควายเขาเจ้าก็เลยเอาควายเขาเจ้า
เอาควายที่เลี้ยงไว้ให้เขาเจ้าพี่น้อง ให้เขาเจ้าเอามาจก จกนะ
ขายควายขายบ่ได้ ก็เลยเอาจกหนอง
ขาย คันสิขายเอาเป็นเงินมาจ้างเขาผัดควายราคาถืกพี่น้อง ก็เลยเอาเป็นควาย ควายให้เขาซะ เขาเจ้าก็เอาเด้พี่น้องเอ้ย
ก็เอา
ควายตัวหนึ่ง บ่ฮู้ว่าสิได้ส่ำใดก็ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ควายตัวนี้ประมาณราคาก็ 20,000 กว่าๆ นี่แหละพี่น้อง ฮู้ว่ามันสิได้เลิกได้ตื้นส่ำใด ส่ำควาย ตีราคากับควาย
ควายตัวหนึ่ง นี่ตัดต้นไม้ เอ้า
ลุงก็อยากได้หนอง อยากปลูกผักปลูกหญ้าให้ตีคันใหญ่ๆ ลุงว่ะ อยากปลูกหมากถั่วหมากแตง
ลุงแพงสิปลูกหมากถั่วหมากแตง ลุงบ่าวแพงตัดอยู่ พากัน อันนี้ก็สิเฮ็ดลงเตาพี่น้อง อันนี้นะ บ่าวแสงตัดอยู่
เออ จะเอาไปทับ
เพิ่นขุดตัดไปพี่น้อง
ปลาอยู่ครับ
อยากเฮ็ดกอปลา
เอาลงหกยังเวลาตึกกินอะไรเนี่ย
มีแต่ไมโครเขาสิจก
อย่าให้เขาเอาไปเฮ็ดคันได เขาก็คือถิ่มข้างใหม่เด้อ
แมคโคร เอารถแมคโครพี่น้องมาจกนะ
อันนี้บ่
ควายเถิก ควายเถิกตัวหนึ่ง สิเอาเงินจ้าง บ่มีเงินพี่น้อง เอาควายแทน ควายเขาเจ้าก็เอาพี่น้องเอ้ย ควายตัวหนึ่งขายถืกๆ หนึ่ง ราคาประมาณ 20,000 นี่แหละพี่น้อง
ได้หนองปลา ได้
ครับ เป็นนี้
ดินปลูกอยากนี่แหละ พอได้น้ำได้ในหด หดสวน หนองก็ตื้นๆ
เป็นฟาร์มเลี้ยง
มาเพิ่นว่าก็มีเงินไปจกกำอีก สมัยตะกี้มันบ่ได้มีรถมีราง มีแต่คนขุด
คนขุดเอาเลยพี่น้อง ตะกี้ก็รถดุดมาดุดพี่น้อง ได้ส่ำนั้น รถดุดมาดุดให้
แก่นเขา
ไม้ติ้วแข็ง มันหนีบเด้อ ลุงมาให้ตัดไม้ กันตัด กกติ้วกกต้าวตัด คันสิให้เขาเจ้าจกถิ่มเสียดายพี่น้องเอ้ย มารถจกเขาเจ้าขวนถิ่มเบิด ไปเฮ็ดฟืนลงเตาดีกว่า
ปลาใหญ่เลยเนาะ
เงินเป็นแสนเด้อเนาะ จกก็สิขุด อุ้ย กันสิกินปลา
ทั้งปลาทั้งแช่น้ำเนาะ
ว่ามีเงินเป็นแสนก็บ่มีเด้พี่น้อง
ยังหลายบ่เนี่ย
ลุงบ่าวแพงพี่น้อง หลานบ่าวแสง พ่อบ่าวแพง เดี๋ยวออกให้เบิดเลยพี่น้องแถวนี้ ต้นไม้
คนเฮือนเดียวเบิดได้นี่พี่น้องเอ้ย
เฮือนเดียวได้นี่
เฮือนเดียวเบิดนี่ คนหลายเยอะอ้วนได้คนเพิ่มอีก อ้ายก็มาตั้งแต่เมืองกรุงเทพฯ ผู้เขาหย่าเลิกจ้างแล้วก็เลยมาอยู่นำน้อง โรงงานเขาปิดแล้วก็เลยกลับมาอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย
โรงงานเลิกจ้างพี่น้อง กลับมาอยู่บ้าน
สองคนอยู่นำยายอ้วนบัดนี้ หลานนี่ก็ผู้หนึ่ง พอดียายอ้วนแปดเก้าคน นึ่งข้าวนี่ห้วยบ่เว้าพี่น้อง มื้อละสองม้วยพู้นแหละ คนหลายแหละ ได้คนเพิ่มนะ ตะกี้ยายอ้วนบ่มีคน
มาคอยสิยกนี่
โอ้ ออกไปไว้บ่มัน
จักสิได้ส่ำใดแล้วเงิน 20,000 ควายตัวหนึ่ง ควายเขาก็ตีราคาส่ำ 20,000
เอาไปไว้ ใช้ไว้ผู้บอก ออกนอกผู้
เด้ผู้แบกผู้เดียวพี่น้อง โอ้ย ระวังเด้อ มันทับคอเด้อ ถอนไม้ติ้ว
ว่าเฮ็ดสวนน่ะดูอยู่ ว่านนี่ก็เฮ็ดฮั้วกอไผ่ กอไผ่ซุง อยู่หน้าโจนแล้วกับลุง พากันผ่าไม้ใส่ใส่บ้านแล้วเลยฮั้วกอไผ่ก็ได้ เลยพากันมาตัดไม้ว่าเขาเจ้า
กะหนูเฮ้ย มาได้เลย
เอาใหญ่เลย
โกนหนูได้นะ
มีแล้วเลื่อย
เลื่อยออกจัง เจ้ามีหอยเดือนำบ่จัก ตัดไม้ สิจกเวิ้งนี่พี่น้อง จกเวิ้งนี่ ยาวลงไปพุ้น พุ้น จักสิได้ส่ำใดพี่น้อง ถ้าเบิ่ง ควายก็โต 20,000 นี่แหละ 20,000 สิได้ส่ำใด
ผู้เจ้าของนี่อยากได้แพงแล้วแหละ ตีราคา 20,000 ปลาย แต่ผู้เจ้าจกน้อง ผู้เจ้าลดเขาบ่ให้ฮอด 20,000 ปลาย ให้แต่ 20,000 ราคาควายก็ได้ ของเว้า 25,000 เด้ คันสมมุติว่าขายเขาเจ้าก็ย่านขายบ่ได้ ควายก็บ่ค่อยเป็นราคา
ควายบ่เป็นราคาพี่น้องเอ้ย
นี่บ่
เลื่อย เลื่อยนะพ้นอยู่ มีเลื่อยสปริงแป๊บเดียวเท่านั้นแหละนี่ แตะ แตะ
สปริงแป๊บเดียวแล้วก็
เลื่อยสปริงแป๊บเดียวมันก็บ่มีเลื่อยสปริงเลยแล้ว เลื่อยสปริงก็ได้ยาก
เลื่อยมือ
เลื่อยมือเอาพี่น้อง สมัยแต่คราวตะกี้ผู้ใดนี่ ดึงจนว่านะ
ตะกี้
700 โลนี่ได้
ตะกี้ชูยังน้อยแฮงเต็กเลย เดือน
700 โล 600 โล 500 โลนี่ได้
ตัดลงเตามัน
100 โล
สิหักเลยได้ฮะ
บ่ได้เนาะ
สิหักเลยเด้อลุง
นับแม่
ไม้มันโกน
หักเลยได้อะ
แม่นบักเลี้ยงกับพ่อใหญ่รวยได้หมดแบบ แดง
ลงเลย หนูบ่
โกน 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 พอแล้วเนาะ
ลงแล้ว
คนพากันไปขึ้นห้างมดแดง อุ้ย เขามาแหย่นี่ กูบ่ได้กินดอก อยู่เผามดแดง พ่อใหญ่รวยว่ะ ไปเลี้ยงไป ผู้นี้ก็ขึ้นห้านแล้วเนาะ แล้วเบ้านี้น่ะ เพ่งลงมา
สองแผลเลยเมื่อวานนี้
ว่านี่พากันขึ้นกกมดแดง
เด้น่ะ มดดำอีกแล้วนั่น เอา โอเคพี่น้อง เดี๋ยวส่ำนี้ก่อนเด้อ บ่าวแพงสิเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแพงในครอบครัวใหญ่เลยพี่น้อง เฮ็ดนำกันเบิด ลุงมาแต่กรุงเทพก็เฮ็ดนำกัน หลานก็มาอยู่นำก็เฮ็ดนำกัน บ่าวแสง บ่าวแพง ยายอ้วน พ่อบ่าวแพง สบายดี สบายดีพี่น้อง พบกันคลิปหน้า